สวัสดีครับ มาดูช่วงเย็นสักชุดหนึ่งนะครับ เหรียญ กระไหล่ทองพ่นทรายนะครับ ปี 66 นะครับ หลังยันหลังหนุมานนะฮะ คู่ละ 3,600 บาทนะครับ 3,600 บาท รับพระ2องค์นะครับ สวยๆ เป็นกระไหล่ทองพ่นทราย แล้วก็อัลปาก้าหลังยันนะครับ 1,400 บาทนะ คู่แล้วนะครับ 1,400 บาท <coughs> มีด กระดูกนะครับ ใบ 5 นิ้วนะฮะ ตัวใบเนี่ย 5 นิ้วนะครับ รวมด้ามด้วยก็ น่าจะประมาณ 10 นิ้วนะ ประมาณ 10 นิ้ว มีดเนี่ยเอา 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาท ขุนแผนนะครับ ขุนแผนเนื้อผง 750 บาทนะครับ ขุนแผนปี 66 750 บาท เหรียญโล่วัดซับลำไยปี 42 นะครับ หลวงปู่หมุน ปลุกเสกนะนี่เป็นเหรียญอัลปาก้านะครับ ผิวน้ำทองนะ ตอก4โค้ดนะครับ นิยมสุด พระสวยนะครับ เอา 7,500 บาทนะ 7,500 บาท ผิวน้ำทอง แรงครูปี 60 เนื้ออัลปาก้าหน้ากาก ฝาบาทนะครับ เลขโค้ด 618 นะเลขรวยด้วยครับ เลขสวย รวยทางเดียวนะ 618 1168 นะ เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท แรงครู 60 1,500 บาท เต่าแรงครูนะครับ เอา 400 บาท เต่าแรงครูปี 60 นะ เป็นนี้เป็นชุดกรรมการนะครับ ชุดกรรมการจะเป็นกล่องใหญ่นะ ก็จะมีเต่าอยู่ตัวหนึ่งนะ นี่คือหนึ่งในนั้นนะครับ จะมีเลขรันนัมเบอร์นะฮะ 748 นะ เต่าแรงครูหายากนะครับ เป็นชุดกรรมการ เหรียญ 25 พุทธศตวรรษเนื้อตะกั่วนะครับ พร้อมเลี่ยมคลาสสิกนะฮะ เลี่ยมวินเทจคลาสสิก เอา 1,400 บาทนะครับ ไม่มีเข็มนะ 1,400 บาท จมูกนี่ถือว่าสวยแล้วนะครับ 1,400 บาท <coughs> รูปถ่ายหลวงพ่อกวยบาทละ 250 บาทนะครับ มีด้วยกัน 4 แอคนะ มีนั่งกระดาน มีหลังตะวันนะครับ มีทำเสกตะกรุดนะ แล้วก็ทำน้ำมนต์นะ มี 4 แอคนะ บานละ 250 บาท 2 บานส่งฟรีนะครับ บานเดียวค่าส่ง 50 บาท เหรียญหลวงพ่อคง ไม่อยากออกนะ หลวงพ่อคง วัดวังสับพรสนะครับ ไตรมาสหลวงพ่อคงนี่เหรียญประสบการณ์เลยนะ สวยๆนี่ 4,000 กว่านะฮะเหรียญนี้นะครับ สภาพสัก 85% นะฮะมีคราบเขียว เกิดจากการเก็บไม่ค่อยดีนะฮะแต่พระได้ไม่สึกนะ หลวงพ่อคงวัดวังสับพรส เอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท เหรียญสวยนะครับ 2,500 บาท ขุนแผนหลวงปู่หงเนื้อดำนะครับมี2องค์นะครับ มี2องค์ขุนแผนฝังตะกรุดนะเนื้อดำ เป็นเนื้อว่านนะผมว่านะเพราะว่าเนื้อแข็งแล้วก็เหนียวนะครับ ไม่กร่อนนะเนื้อว่าน เอาองค์ละ600 บาทเท่าเดิมนะครับ หอมมากนะครับใครได้ไปลองไปดมดูนะ กลิ่นหอมนะเป็น คล้ายๆกับ มวลสารนะมวลสารเป็นพวก พุทธคุณนะครับจะหอม เกี่ยวกับดอกไม้นะผมว่านะ หอมมาก สนใจนะครับทัก LINE นะครับ LINE ID ACALLVETE นะครับค้นหาจาก LINE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ